วันนี้แม่ทัพมาเอง ได้ไปแล้วหนึ่ง อีกสี่ ว้าว อ่ะ
ไม่ได้อยากจะได้เรือ อยากได้แต่
สแตม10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 ยังอ่ะกดดิกด มา เจ๊โอ้ทำไมน้อยจัง
เรือไม่เรือมีนิดเดียวเอง
เหลือน้อยมากเลยอ่ะ
น้อยอันนี้ไม่เรือค่ะอันนู้นอีกเยอะ
ใจเย็นใจเย็นเย็น ว่างเปล่าหมดแล้ว40เลยเดี๋ยวเลย
เอามันขึ้น
โอ้ยเกือบได้ มาเอาไม่กดอ่ะ ไปแล้ว
เอา ไม่นะ โอ้ เพื่อนจังหวะ
20 บาทได้มา2 อัน40ได้มา2 อัน
เล่นเลย
อ้าวว่าเขาโดนตัวเองแล้ว
เอามันทำไมบอลน่ะ
60เอา อีกหนึ่ง
เอ้ยเกือบ เด้ ได้แล้วเอา
เอาไม่มีเอาดู ได้เท่าไหร่94
เราไม่มีตัวเลยอ่ะ